สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีสำนักงานของสำนักข่าวอัลจาซีราที่ฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแตกกระจาย และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลลั่นกองทัพอิสราเอลทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เชื่อมกับอียิปต์ในเมืองราฟามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งเรียบร้อย และมาถึงแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินรบเทพของกองทัพสหรัฐอเมริกาเดินทางมาถึงตะวันออกกลางเพื่อปกป้องอิสราเอลจากการโจมตีของอิหร่านแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงถล่มโจมตีทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าตรงไหนที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่หรือใช้เป็นฐานก่อการร้ายกองทัพอากาศอิสราเอลก็จะเป็นกองกำลังหลักนะครับที่ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งดังกล่าวนะครับเพื่อไม่ให้สูญเสียชีวิตของทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับที่มีการระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีสำนักงานของสำนักข่าวอัลจาซีร่านะครับพี่น้องในฉนวนกาซาที่ระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวและจะทำลายทหารอิสราเอลหรือดักเล่นงานทหารอิสราเอลนะครับในพื้นที่ฉนวนกาซาที่กองทัพอิสราเอลลุกหนักอยู่ตอนนี้นะครับในภาคพื้นดินนะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลพอระบุตัวตนว่ามีฮามาสอยู่ในสำนักงานของอัลจาซีร่าแห่งนี้ก็ส่งพิกัดไปให้หน่วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในสำนักข่าวอัลจาซีร่าแห่งนี้จนทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอย่างต่อเนื่องรุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดม สองพัน ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในสำนักข่าวอัลจาซีร่างานนี้คาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับกลึงและสยองคาสำนักข่าวอัลจาซีร่าของพวกเขาแน่นอนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ประกาศว่าได้ยกเลิกหรือถอนสำนักข่าวอัลจาซีร่าในประเทศอิสราเอลเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสำนักข่าวอัลจาซีร่านั้นเป็นสำนักข่าว ที่เข้าข้างฮามาสนะครับที่ใส่ร้ายอิสราเอลนะครับสนับสนุนฮามาสให้ก่อการร้ายใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลทำให้กองทัพอิสราเอลทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงได้ยกเลิกสำนักข่าวอัลจาซีร่าในอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับและเหตุการณ์นี้ก็ทำลายสำนักข่าวของอัลจาซีร่าในพื้นที่ฉนวนกาซาด้วยนะครับเสียหายยับเยินแต่กระจายไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวนะครับและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในสำนักข่าวอัลจาซีร่าดังกล่าวดับเกิดดับพยองคาฐานที่มั่นในสำนักข่าวแห่งนี้แน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองโดนไปเต็มซะขนาดนั้นสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ Lebanon และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้โจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั่ว Lebanon เลยนะครับว่าอย่างนั้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังโจมตีนะครับพี่น้องรวมถึงทิศใต้นะครับโดยหนักสุดเพราะว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมากซึ่งกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าในเช้าในช่วงวันที่ผ่านมาเจ้าที่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah มีการยิงจรวดไปที่ชุมชนทาริสนะครับทางตอนเหนือของอิสราเอลแต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพไล่ถล่มโจมตีตำแหน่งดังกล่าวที่ปล่อยจรวดออกมานะครับจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปและตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศอย่างกว้างขวางต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั่ว Lebanon เลยนะครับโดยเฉพาะตอนใต้โดนหนักสุดโดยมีการโจมตีโดยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีคลังอาวุธที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้มากกว่าสิบแห่งนะครับรวมถึงเครื่องยิงจรวดหลายแห่งด้วยกันทางตอนใต้ของ Lebanon และทางทิศตะวันออกของ Lebanon ด้วยนะครับโดยการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้จากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดมากถึงห้าสิบลูกโจมตีที่ประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับส่งผลให้ได้รับความเสียหายและมีชายชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพระดมโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งที่ระบุว่าเป็นคลังอาวุธและฐานที่มั่นรวมถึงตำแหน่งเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตึ้มซัดตึ้มแบบนี้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับคาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาช่วยฮามาสทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนทั้งที่ฮามาสมากระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลแล้ว Hezbollah ยังมาช่วยฮามาสอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องส่งผลให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถล่มโจมตีควบคู่กันไปนะครับทั้งฮามาสและ Hezbollah เพราะว่าฮามาสและ Hezbollah นั้นมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนายโยอาฟกาลันนะครับ ได้ประกาศลั่นว่าอุโมงค์ใต้ดินมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งนะครับถูกทำลายลงตามแนวทางเดินฟิลาเดลฟีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนอียิปต์กาซานะครับและกองพลราฟาของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณดังกล่าวถูกปราบปรามและกำจัดไปแทบหมดแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจำไว้ว่าเป้าหมายของสงครามคืออะไรเพื่อบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของสงครามทั้งที่เกี่ยวข้องกับฮามาสและตัวประกันและให้มองไปทางตอนเหนือตอนนี้กาลันกล่าวกับทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ฟิลาเดลฟีนะครับพี่น้องในทางตอนใต้ของฉนวนกาซางานนี้ทั้งโลกนะครับก็จะได้รู้ว่าทางฉนวนกาซานะครับที่ติดกับชายแดนอียิปต์มีอุโมงค์ใต้ดินมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องและสามารถปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพาระหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินรบเทพของกองทัพสหรัฐอเมริกาเดินทางมาถึงตะวันออกกลางแล้วนะครับหลังได้รับคำสั่งเร่งด่วนเข้าปกป้องอิสราเอลหากถูกอิหร่านเปิดฉากโจมตีโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน uss อับราฮัมลินคอล์นพร้อมด้วยกองเรือพิฆาตเดินทางถึงตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการเปิดเผยของกองทัพสหรัฐอเมริกาเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอเมริกาออกคำสั่งให้กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีดังกล่าวนะครับเร่งเข้าประจำการในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านโดยการเดินทางมาถึงของเรือบรรทุกเครื่องบิน uss อับราฮัมลินคอล์นส่งผลให้สหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำในภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างน้อยๆก็เป็นการชั่วคราวเนื่องจากลินคอล์นจะเข้ามาแทนที่เรือบรรทุกเครื่องบิน uss ทีโอดอร์ รูสเวลต์ในช่วงเวลาที่มีความกังวลอย่างสูงเกี่ยวกับความขัดแย้งในภูมิภาคตามหลังเหตุลอบสังหารอันโด่งดังที่กล่าวและกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลที่ไปสังหารนายอิสมาอิล haniyeh นะครับงานนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเหล่านี้จะได้มีการส่งเครื่องบินรบเทพไปโจมตีอิหร่านช่วยอิสราเอลหรือไม่นะครับพี่น้องแต่ที่แน่กองทัพอิสราเอลก็อุ่นใจแล้วนะครับที่มีพันธมิตรอย่างอเมริกาช่วยเหลืออย่างแน่นแฟ้นแบบนี้นะครับพี่น้องเราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ